Sun is cool and rain is hot. I know been this way for all my time.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เทศกาลอาหารย่าง
ครับ ต้อนรับสู่งาน Thailand BBQ Festival at Korat ครั้งที่ 17 ในคืนที่ 3 ครับ
เทศกาลอาหารย่าง 5 วัน 5 คืนแบบนี้นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเราได้รับการสนับสนุนจากใครบ้างคะป๋าคะ
จากไทยเบเวอเรจนะครับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้าง
ค่ะ
ที่ขาดไม่ได้ที่มาทุกปีเหมือนกันนี่ก็คือคิงยนต์
โอ้
ที่ลืมไม่ได้เลยคือ
ใครคะ
เซฟวัน ตลาดเซฟวัน
เจ้าของพื้นที่ที่ให้เรามาได้สนุกสนานกันทั้ง
ใช่แล้วค่ะเจ้าของ
5 คืนนะครับ
ค่ะแล้วก็มีทั้ง
แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือททท
อ๋อ เทศกาลอาหารย่างนะคะเราจัดกันเป็นครั้งที่ 17 แล้ว
ครับ
นะคะแล้วเป็นประจำของทุกๆปีลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณปราโมท ตันทเสนีวัฒน์ประธานโครงการจัดงานได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานในค่ำคืนนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
เรียนคุณชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา คณะกรรมการหอการค้าจังหวัดนครราชสีมาและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ครับการจัดงานประจำปีเทศกาลอาหารย่างณโคราช ครั้งที่ 17 นะครับหรือ Thailand BBQ Festival at Korat 2024 ปีนี้เรามาในงานในธีมของส่วนของ Zero Waste Low Carbon นะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับเราจัดงานให้มีคุณฟางนะมาดูแลในส่วนของความสะอาดนะครับต้องการให้งานเหล่านี้มีแต่สิ่งความสะอาดไม่มีสิ่งสกปรกไม่มีขยะนะครับมีการคัดแยกขยะนะครับให้มีสิ่งแวดล้อมที่ดีในจังหวัดนครราชสีมาของเรานะครับผม ครับซึ่งงานนี้นะครับเราจัดขึ้นนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดนครราชสีมานะครับส่วนของรายได้อะไรต่างๆนะครับเราก็อยากให้ผู้ประกอบการเรานะครับมีการค้าการขายเกิดขึ้นในจังหวัดนครราชสีมาเพื่อเกิด GDP ที่สูงขึ้นนะครับขอเชิญท่านผู้ว่าครับเปิดงานครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบพระคุณคุณปราโมท ตันทเสนีวัฒน์ประธานโครงการจัดงานนะคะและลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้กล่าวเปิดงานและ ร่วมพิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะเรียนเชิญค่ะ
ท่านประธานของการจัดงาน คุณปราโมท ตันทเสนีวัฒน์คณะกรรมการหอการค้า ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ การจัดงานเทศกาลอาหารปิ้งย่างครั้งนี้ เป็นการสร้างชื่อเสียงให้ชาวจังหวัดนครราชสีมา หวังว่าหอการค้าและพี่น้องประชาชนจะร่วมกันจัดงานดีๆ เช่นนี้ เพื่อให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรือง มีเงินสะพัดมากขึ้น ขอขอบคุณทุกท่าน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเปิดงานณบัดนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะขอขอบคุณท่านชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นอย่างสูง
5 4 3 2 1
ขออนุญาตช่วยร้องหน่อยได้ไหม ขอเพียงคำคำเดียว สุดยอด ขอเพียงคำคำเดียวจะนานเท่าไรเท่านั้นก็รอ แต่อย่ามาพูดบท ไม่ใช่เด็กแล้วนะ แบหัวใจออกมา แบหัวใจออกมา นานอีกหน่อยไม่ไหวคงแตกสลายคงไว้สั่นคอ ใจฉันให้แน่ให้นอนจะหย่อนลงไว้ในโลยาดอง เก็บเอาไว้ให้เธอมาดื่ม เก็บเอาไว้ไม่ให้มันเน่า ว่าคอยว่าเฝ้า ว่าเหงา ว่ารอ เก็บเอาไว้ให้เธอมาดื่ม เก็บเอาไว้ไม่ให้มันเน่า ว่าคอยว่าเฝ้า ว่าเหงา ว่ารอ ว่ารอ รอ เธอ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องโคราช โคราชเอ้ย โคราชจ๋า ใครมีแก้วยกแก้วขึ้นมา ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ สุดยอดครับคนโคราชเล่นไปด้วย ขอเสียงพี่น้องชาวโคราชสักหน่อยแล้ว สุดยอดครับ ทนมานาน ลูกหลานรอ ลงแอโนรา ว่าโอ ดังสลับเสียงซอ ผู้พา นางลำคา ช่วยกันรักษา สาวโคราชสาวโคราชสาวโคราช มีชีวิต ทะเล ก็มีหัวใจ ไปเที่ยวลำตะคองกันดีไหม ไปดูสาวสาวสวยดี ทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดูปะการัง มือเบสแล้วไปอยู่ไกลแท้มือเบส นวลนางน้องตั้งจ้อง มองนางสองนาง เสือทรงพระเอวสั้นดูเฝ้าน่ารักดูเข้าดีดูเจ้าดูดีดีโอ้สาวเจ้านี้แม่สีงามดามองถูกมองแพ้คนอย่างกันซื้อฝากไว้เป็นชื่อที่มือไทย สิ่งสวยงามตามแบบชาวเหนือ รู้จนเชื่อ ถูกใจก็แอบรักเธออยู่แอบรักเธออยู่แอบรักเธออยู่เธอคงรู้เสียงส่งไม่รอละส่งไม่รอส่งไม่รอละไปนอน นวล นางน้องกันจงเธอมีเจ้าของกันหรือยัง ถ้ายังขอจงช่วยยกมือบอกด้วยพอชื่นใจ รับรักที่โอยจะได้ไหม บอกสาวเชียงใหม่สาวไทยลานนาพออยู่ก็ตายพูดไม่อายแล้วเราไม่ต้องแจ๋วสีหัวใจ แต่เล็กจนโตมาจนป่านนี้เพิ่งจะพบของดีที่ถูกใจก็แอบรักเธออยู่แอบรักเธออยู่แอบรักเธออยู่เธอรู้ดีส่งที่ไม่งอนและส่งที่ไม่งอนส่งที่ไม่งอนรักไม่นอนสาว คนชื่อนายทองดี ทองดีนามสกุลทองเก ไม่ใช่คนเกเร ไม่สั่งมาเลเท เอาอีกสักเพลง ขอเสียงคนที่ใช้แรงงานอยู่บ้านอีกสักหน่อยคนไหน คนแรงงานต้องฟังเพลงนี้ ใช้แรงงานต้องฟังเพลงนี้เราคือสิงห์ เราคือสิงห์ไร้มา เดี๋ยวจัดให้ครับพี่น้องเดี๋ยวจัดให้ตามคำขอ แจกจางปังเป็นเจ้าการระดับชาติหากประกันชีวิตศักดิ์สิทธิ์ ตึกก็ร้างยังหักเตียงดิน อยู่ห่างจากดินห้อยหูเตา ตื่นเช้าก็ดูตะวัน ตื่นสายก็ดูกัน บนฟ้าก็วางยามตามองมีแรง
ลูกหลานได้โตถนนมากมาย ลาจะฝักไวยังจะเหนื่อยไปสายตาจับจ้อง ขับลงแล้วล้างลวงก็ปี ราตรีก็เป็นบางสถานบริการสาวน้อยทำงาน ใจของฉันมันหลุดลอย ใจ ใครก็ไม่ออกไอ้คุยมันนอกจะมีก็แต่ หมดเรี่ยวแรงไปเข้าโรงฆ่าสัตว์ เรือดังปังแสงของคนกลับมา ลูกเคยจะเลี้ยวขวา
โอกาส ของ ผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ แล้วมันไม่โชคชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิต เรากำหนดของเราเอง จะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไหร เอาใจกันครับพี่น้อง ไป สู้หรือเปล่า ไว้ โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ศรัทธา ขออีกเที่ยวนะครับ ใจ ไว้ ไม่ออกมา โอกาส ของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ศรัทธา ไม่มีท้อ ขอบคุณมากครับขอบพระคุณครับ ส่งกลิ่นหอม รันจวนใจ อีกสักเพลงครับพี่น้อง ยกมือขึ้นมาครับพี่น้อง ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งการใหม่ทางแรงลม มีดอกสีแดงน่าชื่นชม ลมแรงมาดมทั่วทั้ง ป่า สบาตาผมไม้ผมยาว แรงมาแต่เราไม่คงใครก็มันอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่น หอมหวนมันชวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรง มีดอกสีแดงนาชื่นชม ร้อนมาแรงมาโดนทั่วทั้งป่า ขอเสียงแดนเซอร์หน้าเวทีหน่อยแล้ว เราไปเอาพี่น้องยาวไปในช่วงก่อนที่จะเจอกับ ให้เขาเด็ดให้เขาดกเป็นแล้วก็ส้มหรือไทย เรือไว้อย่างเดียวก็คือร่างกายก็ไม่รักเธอแล้ว มา อยากไม่ลงมงนะ แรงว่ารักแต่อารมณ์คมคาย ว่าอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม ดังดอกบาน อาจจะร้อง ส่งกลิ่นหอมหวน แต่ติ้งการใบ มีดอกสีแดง พี่น้องเอ้ย อย่าเพิ่งกลับก่อนนะ วันนี้ตี 2ตี 3ด้วยกัน ขอเสียงนักร้องกิตติมศักดิ์ทุกคนครับ เอ้าพี่หลง ไม่ได้ยินไม่ได้ยินดังๆ อาจจะกัน ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชาย ส่งน้องพี่มาน้องพี่เชื่อว่าเอา ช่วยหน่อยช่วยหน่อย พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสองส่งเพราะพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา น้ำคำคำครวญชอบชักชวนร้องรำทำเพลง ทำลาภาษาบ้านนอกใส่เสื้อรอกลับ ทาง สู้การและสู้งานจริงจัง ไม่หักหลังและคดโกงผู้ใดเอ้า ไทยเขมรลาวยวน ชักชวนและคบหากันไป แล้วอินโดจีนและไทยใช่เรื่องไกลและจะสายสัมพันธ์ น้ำโขงไม่เคยคิดแบ่งเป็นกำแพงชนชาติชนชาติ น้ำโขงเมื่อเป็นน้ำจันทร์สายสัมพันธ์จะขอเธอน้ำโขงเมื่อเป็นน้ำจันทร์มาลายสัมพันธ์จะขอเธอ ไป ละเว้ยไป ละว่า น้องบ้านลูกบ้านสามชาติขออำลาขอลาไปก่อน ไป ละเว้ย ไป ละว่า น้องบ้านลูกบ้านสามชาติขออำลาขอตัวไปก่อน เอาคิดให้ฮอดด้วยกันเลยนะครับคิดฮอดกันเลยเด้อ ทิ้งท้ายนะครับคิดถึงอ้ายเลยเด้อ คิดถึงกันอย่าลืมนะครับมีงานที่ไหนติดต่อได้เลยครับ ไปไปไป
ไม่รู้ชะตาหัวใจสักที ถึงจะอยู่ลึกไป แต่หัวใจท้ายซอยมันมี รักใครรักใจก็ยังไม่ตายชาตินี้เพราะแฟนที่ดีสัก
ต้องได้แฟนแน่นอน